สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้นะคะนะมารีวิวนะคะรถ เอส ยู วี รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะให้กับลูกค้านะคะในแบรนด์ของ Isuzu นะคะ Isuzu คันนี้นะคะคือ Isuzu นะคะ Mu-X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Auto นะคะปี สองพันสิบหก นะคะราคาที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสีขาวนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะลูกค้าสามารถติดต่อณได้เลยนะคะหรือเดินทางมาดูรถกับเราได้เลยเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นคันนี้กันสักนิดนึงนะคะแล้วภายในนะคะว่าจะสวยสักแค่ไหนนะคะด้านหน้านะคะมีสเกิร์ตนะคะไฟตัดหมอกนะคะที่ตัวของสเกิร์ตจะมีแซมด้วยสีดำนะคะแล้วก็กระจังด้านหน้านะคะจะเป็นโครเมียมนะคะไฟโปรเจคเตอร์นะคะสวยมากๆนะคะลูกค้าตัดกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะตัวนี้นะคะยางใหม่สี่เส้นนะคะแม็กก็คือเป็นแม็กของ Isuzu เลยนะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะบันไดขึ้นนะคะ มือจับโครเมียมคิ้วกันสาดนะคะซึ่งสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถ เอส ยู วี ในแบรนด์ของ Isuzu นะคะคันนี้บอกเลยลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะนะ ด้านหลังจะมีท่อหล่อนะคะมีท่อหลอกนะ อ่ะนะคะสเกิร์ตด้านหลังสวยมากนะคะมีกล้องถอยให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดตัวนี้นะคะอ่ามาคุยกันได้นะคะมาคุยกันก่อนนะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะเราดูภายนอกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าภายในคันนี้จะสวยสักแค่ไหน นะคะ ภายในคันนี้นะคะดูที่ประตูก่อนเลยประตูจะเป็นลายไม้นะคะจะเป็นลายไม้นะคะตัดด้วยสีครีมนะคะสีครีมนะภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยครีมตัดด้วยน้ำตาลอ่อนด้วยตัดคือลายไม้น้ำตาลอ่อนสวยมากๆนะคะลูกค้านะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะที่เกียร์ก็จะมีลูกเล่นนะคะของเอาลายไม้เสริมไปนะคะตัวนี้นะแล้วก็มีรีโมทวิทยุ นะคะพวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะลูกค้านะ ด้านบนนะคะ สวยงามนะคะมีจอนะคะด้านหลังอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าด้านหลังจะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะลูกค้านะ กว้างขวางนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ เอส ยู วี นะคะเพื่อเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะคะลูกค้านะ มีจอให้ลูกค้าด้วยนะคะที่ปรับแอร์ สูบด้านหลังสักนิดหนึ่งนะคะ นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะที่ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะอยากทราบว่ารายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะรายได้ต้องเท่าไหร่นะคะ มีเครดิตจัดได้เท่าไหร่นะคะตรงนี้ลูกค้าโทรมาคุยกันได้นะคะ ย้ำรายละเอียดของรถตัวนี้อีกสักครั้งนะคะคือ Isuzu นะคะ Mu-X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ปี สองพันสิบหก นะคะราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขอให้ลูกค้ามีอาชีพมีรายได้ที่ชัดเจนที่สามารถตรวจสอบได้รายได้สองเท่าของยอดผ่อนนะคะตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะน้อยมากนะคะ อ่าแต่ถ้ามีเครดิตนะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอันนี้ต้องอยู่ที่อาชีพนะคะและเครดิตลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วรายได้ลูกค้าด้วยนะคะตรงนี้ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาดูรถนะคะติดต่อณได้เลยนะคะที่ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้านะคะศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้านะคะลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถกันได้เลย นะคะยินดีให้คำแนะนำนะคะหรืออยากเดินทางมาดูรถนะคะร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะกรุงเทพหนองจอกถนนเลียบวารีก่อนถึงวัดทรัพย์สโมสรนะคะตรงนี้นะเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเข้ามาบอกว่าดู YouTube ส่วนตัวของเซลล์นะมาได้เลยนะคะตรงนี้นะคะยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะรถที่ร้านมีให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดติดต่อมาได้เลยนะคะวันนี้มาแนะนำรถคันนี้นะคะ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งให้กับลูกค้านะคะฝากกดติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับเซลล์นะในทุกๆวันด้วยนะคะวันนี้นะคะณขออนุญาตลาไปก่อน นะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ